แกมีถั่วไหม
มีถั่วไหม
ต้องการคนเพิ่มเล่นลางตายเปล่า
ได้สามสิบ
<laughs> สวัสดี สวัสดี พบกับรายการของพี่โอเว่นแก๊งของ เห็นแค่หน้านั่นแหละ เจ้าตัวไม่มาทำงานมออยู่ แก๊งของ พบกับเกม Roblox เกมลางตายอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีกี่คนเราจะทำคอนเทนต์กัน อย่างแรกเลยคอนเทนต์นี้ต้องมีสิบคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าวเฮ้ยเก้าคนเองขาดคนนึง เฮ้ย แกมีถั่วไหม
มีถั่วไหม
ต้องการคนเพิ่มเล่นลางตายเปล่า
มาดิ
อ่านี่ไงครบสิบคนแล้ววันนี้มี เอ็กซ์ ดี มาแล้วกันน้องโรตีของเรามีสายไหมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสิคนนี้เนี่ย
โอ้ไม่มีอะไรเลยอะตังก็ไม่มีอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้ออัดให้คอนเทนต์วันนี้เราจะไม่ได้เล่นสายมั่วๆเราจะทำคอนเทนต์บางอย่างที่ได้ไอเดียมาจากคุณเพิร์ทที่ลองทดลองกันมันคือการ stack การฮิวเลือดโดยการใช้เพลงเว้ยรู้จักไอสายเล่นเพลงมั้ยเอ็กดีสายเล่นเพลงนี่มันจะฮิวเลือดอะ
รู้
เออน่ะแต่ว่าลองลองไปทำมาเว้ยมัน
ว้า
stack กันได้เว้ยถ้าคนคนเดียวมีเครื่องสองเครื่องอ่ะไม่ได้แต่ถ้ามันมีหลายคนอ่ะมันจะ stack ได้เว้ยพี่โอเว่นกับน้องโรตีจะใช้อาวุธประชิดเข้าไปสู้เว้ยส่วนที่เหลือจะคอยเล่นเพลงฮิวเว่นกับน้องโรลีเว้ย
แล้วกลัว
โอ้
อ๋อส่วนแกขับรถไฟเพราะว่าฉันมีรถไฟหุ้มเกราะให้แกซึ่งเหมาะกับแกมากๆเลย
ว้าวเอ็งรถไฟ
เอ๊ะ
ต้องมีคนขับรถไฟอีกดีไม่งั้นมึงจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนเอาละเอาละน้องๆพร้อมกันแล้วนี่สายน้องพวกนี้ก็พร้อมเตรียมเอาไว้แล้วคนเล่นเพลงเจ็ดคนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนเล่นเพลงเจ็ดคนคนขับรถหนึ่งคนกับสายบวกสองคนมันจะมีสาย werewolf กับแวมไพร์อ่ะถ้าเป็นอาวุธประชิดอ่ะ
โอ้แวมไพร์ว่ะเท่ Yeah
<laughs> เอ้ยทำไมหน้า เอ้ยทรงผม
<laughs>
เหมือนป้าเลยเหมือนเหมือน
เอ้ยดีหนูเท่เปล่า
เหมือนป้าเลยอ่ะเหมือนป้าเลย
อ้าวโถ
ดูจะกลายเป็นใครไปแล้วเอาละเอาละ let's go น้องๆก็พร้อมกันแล้ววันนี้ครบสิบขอร้องล่ะอย่าออกไปกลางคันเลยนะถ้าหลุดก็พยายามรีจอยกลับมาให้ได้นะ พี่อยากเห็นสักรอบอ่ะมาสิบออกไปสิบอ่ะ Nightmare mode นี่ไงน้องของน้องอยู่นี่ขาของขาน้องต้องมาแกะ
โอ้
นี่แหละของน้องนี่มีดของน้องมีดูดเลือด
อ๋อ
เลือดเลือดน้องไม่ล้นเลยอ่ะเนี่ยมันมันปิ่มแล้วมันก็ขึ้นปิ่มแล้วก็ขึ้นปิ่มแล้วก็ขึ้นอ่ะนี่ปืนใครเนี่ยไม่มีเจ้าของอ่ะ
ร่วงเลย
ปืนใครเนี่ย
เฮ้ยกูขอ
เอาไปเอาไปไม่มีเอ็กเดียวไปก็ได้นะพอดีโอเว่นกับน้องโรตีจะใช้อาวุธประชิดเท่านั้นเว้ยเอ็กดีไว้ป้องกันตัวไป
อืม
Yes sir
เอ็กดีคนเดียวเอ็กดีต้องขับรถนะเอ็กดีจะขับรถไวสุดเว้ยล่าสุดมันมีน้องที่ไม่ได้เข้ามาในดีแบบน้องนอกนอกดิสเล่นในดีแล้วแบบมีคนล่วงแต่ว่าไม่มีใครสามารถสื่อสารได้น้องก็ไม่ได้เปิดไมค์ในเกมอะ
ดี
แล้วแบบขับไปแบบไปเลยอะเอ็กดีเติมน้ำมันแล้วหรือยัง
เติมแล้วพร้อมออกแล้วไปเลยไหม
คนขึ้นครบหรือยัง มีป้อมปืนติดให้ฟรีด้วย
รถไฟตกร่วงได้
เปิดวอร์ดก่อนออกไม่มีใครตกแล้วไปเลยเด้อ
ออกรถเลยอันนี้คือความเร็วที่เร็วที่สุดแล้วเว้ยถ้าไม่มี เอ็ก ดี มันจะช้ากว่านี้เว้ย แล้วมันกินน้ำมันด้วยรู้เปล่าไอ้รถไฟเกาะคันเนี้ย
เดี๋ยววะ
ใช่มันกินน้ำมันเว้ย
อ้าวกูชนม้าตาย
น้องถ้าน้องมีอาวุธหลายอันน้องเอาไว้ในตัวหลายอันนะน้องก็กดตีแล้วกดสลับเลขอ่ะสองสามสองสามสองสามอย่างเงี้ย
โอ้
มันทำอย่างนั้นได้
ด้านหน้าใช่ปะ
ใช่แล้วถึงแล้ว เอ็ก ดี มาดูซิว่าทำอะไรเราได้พวกผีดิบ ฝากเล่นเพลงด้วยนะน้องๆอย่าหยุดเล่นล่ะไม่งั้นพี่จะตายทันที
โอเค
งา
Let's go
เอเอเอโอ้ โอ้กูว่ากูกิน snake oil snake oil แบบไม่จำกัด infinity snake oil ผมไม่ตายแล้วเว้ย
โอ้ friend
ไม่ตายแล้วเว้ย
เป็นอมตะแล้วเป็นอมตะแล้ว
ไออันนี้เป็นพวกพี่แล้วเว้ย
โอ้ยกูโดนไล่ตีกูโดนไล่ตี
เอ้ย ซอมบี้กรอดซอมบี้เกาะเอามาเป็นพวกเอาตายซะหมูไม่เป็นพวกอดเลย
เฮ้ยดิ
ไอคนเจ็บมันก็ฮิวกันเองคือมันไม่ตายแล้วเว้ย จงมาเป็นพวกฉัน
ได้อะไรอ่ะหนึ่งสามสี่หกหก
จงมาเป็นพวกฉัน โอ้โหโอ้โหเลือดโอ้โห ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกพวกเราไม่ตายหรอกใช่ไหมน้องๆพวกเราไม่ตายหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
กบฏด้วยโอ้ไม่ตายพอมีคนกบฏมาช่วยตีอืมซอมบี้กบฏ ใครขับรถอะ
เฮ้ยเฮ้ยรถไฟไปได้เฮ้ยรถไฟไปได้
เอาเฮ้ย
ใครใคร hijack รถไฟพวกกูซอมบี้
เฮ้ยดิ
hijack เหรอ
ไม่ใช่ใครวะ ไอ้ลิง
ไอ้ลิงเกียก เออนี่ นี่ซอมบี้กบฏซอมบี้กบฏ อ่านี่พวกพี่ เอามีคนตาย
ไม่นะ
มันจะบักไปนะพี่ไม่อยากจับเลย น้องอยากกระดิกนะน้องรู้ดีใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ถ้าพี่สะบัดแรง
โอ้ย
ครบย่างครบย่าง
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยตัวอะไรตีกูตัวอะไรตีกู
impostor ในความมืดเก่งดิ
ไม่ตกรถ
เอานะซอมบี้น้อง ไอ้นี่มีอีเวนต์อยู่ขวามือมัน
อ่า
ไหนวะ
อยู่มันอยู่ใกล้ save save point ของเราเห็นปะมาดูซิว่าเขาแก้ bug หรือยัง ล่าสุดเข้าไปในอีเวนต์มันไม่มีอะไรเกิดเลยเว้ยจะตายไหมวะไม่ไม่มีไม่มีใครมีปืนใช่ไหมเนี่ย
ตรงนั้นอีเวนต์อะไรอ่ะ
เราจะไหวปะวะ
ไม่รู้พี่
พี่ผ่ายแล้วมันไม่ได้เตรียมใจไม่ใจไม่พร้อมตั้งคำถามว่าใจไม่พร้อม เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ไปก่อน
น้องตีปิมนี่ปิต้องตีปิมปิมอย่างเงี้ย น้องเราเข้ามาแคมป์สักหลังเข้ามาแคมป์สักหลังเลย มันจะเกิดเราแคมป์สักหลังไปเลยเราต้องตัดพวกมันออกคนเล่นเพลงไม่มีแค่นี้มาช่วยกันเล่นเพลงหน่อยเดี๋ยวตาย
ตรงนั้นเพียบเลย
โอ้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 ลูก
โอ้ โอ้ว้าว
อย่าทำร้ายคนเล่นเพลงอย่าทำร้ายคนเล่นเพลง เฮ้ยเอาปืนมานี่ ตีตี บุกไปเอาปืนข้างในน้องๆบ้านออมารี่คือบุกเข้าออมารี่แล้ววิ่งเข้าออมารี่ไหม
เอามาลี
ออมารี่อ่ะ
โอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
เราครับนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ็กดีอะไรตายหมดแล้ว เอ็กดีมึงไม่ควรเข้าไป เอ็กดีเดี๋ยวมันจะมีตัวเกิดข้างนอกอีกเซตหนึ่งเว้ยรอ
กูแบบกูขี่แล้วแบบกูเก็บฮึบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ล่อมันเข้ามาดีเดี๋ยวป้อมหน้ามันจะช่วยยิงไว้เข้ารอบเข้าบ้านมันป้อมอ่ะป้อมอ่ะ
ไม่ได้ เฮ้ยป้อมมึงไปยิงมันว่าป้อม
yes yes เอ็กดี
มีปืนมีปืน
ยิงยิง yes yes เอ็กดี
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตกเฮ้ย
แค่เช้าแล้ว
โอ้ย แม่งตามจองร้านเจ้าผ่านกู โอ้คุณน้องขอบคุณมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออน้องกอบกูคอนเทนต์พี่ไว้อย่า
อ๋อนั่นไงอามารี
อย่าอย่าให้ไอ้เพิร์ดเป็นเซลหลังไม้ได้โอ้โหออมลีไม่เหลืออีกดีโดนรูดไปแล้ว
กูขอปืนสอง
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ ฮะ
อะไร
ยิงมันหน่อยยิงมันโอเค เฮ้ยใครยิง มันมีตัวแกล้งตายน้องน้องตัวตัวแกล้ง
อ๋อนี่ไง ยิงแม่งเลย
ไอ้เดดพู
ศพพวกนี้ขายได้ปะเนี่ย
พี่เล่นพี่เล่นเพื่อนเพื่อนผมตกแม่พี่
ครับ
เพื่อนผมตกแม่พี่
นั่นแหละนะน้อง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 ก็เคยหลุดไปดิน้องก็รู้ว่าเป็นยังไงเว้ยหายไปอีกหนึ่งเนื่องจากอาการบั๊กที่เกมไม่แก้สักทีเว้ยลองลองทุบมือถือทิ้งให้มันหลุด Roblox แล้วน้องก็ลองเข้าใหม่ <laughs> แล้วให้มันขึ้นเลยน้องอย่ากด
โอ้มือถือเลย
leave นะน้องต้องทำเหมือนว่าเกมมันดับไปอ่ะแล้วลองกดเข้าเกมมันจะมีให้ rejoin น้องต้องลองดูเว้ยไม่ต้องทุบนะพี่รอเล่นเอ็กซ์พยายามอย่าตายถ้าตายแล้วมันจะเกิดหลังจากการที่แบบเราแบบจับศพเพื่อนแรงๆหรืออะไรสักอย่างเว้ยเหลือถ่านอยู่ก้อนหนึ่งไปซื้อมาก็ได้
เฮ้ยเอาศพดิ
ก็ไปเก็บศพพวกมันมาเผาก็ได้ทั้งนั้นนะถ้ามันยากจนไม่มีเงินมาพยายามอย่าตายนะ <laughs> ไม่งั้นจะจะไม่รอดน้องน้องเพื่อนน้องถูกหวยแล้ว เอ้ยเอ้ยลวงลวงดิต่อหน้าคาตาเลย ลวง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 โอ้ยิงยิงยิงมาทักด้วยนะ <laughs> ยิงทักเลยอันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้อันนั้นก็ได้น้อง
นี่นะอย่างนี้นี่
เย่
ยา
ไปนะ
เฮ้ยเพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกตเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้
<laughs>
ตรงโปรไฟล์ ใครเบรกอะไรอ่ะ
กูเบรกเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกูชนใครสักอย่าง
อ๋อโจโจ
อ้าว
ชนนะ
เอาไปขายเอาไปขายได้เอารอเอารอ ฮะ เอาไปขายเอาไปขาย ไอ้มาก็เอาไปเอาไปเผา
เอามานี่ไงแม่งกูชนแม่งแตกเลย
มันมาขวางไง
ไอ้น้องวิ่งไวจังอะ
น้องเป็นแวมไพร์เอ็กดีมันจะวิ่งไวมากเลยแต่มันจะแพ้แสงเลย
น้องไอ้เว้นข้างๆร้านมีร้านปืนอะเอ้ยระวังนะมีมัน
นี่มันซอมบี้ระเบิดเอามันตายเล็กดิ
เอาตายแล้วอ่ะ
ตายแล้วมีได้ไหมว่ากูจะแกล้งเอ้ยอี อี อี เอเอ โอ้ได้ป้อมปืนอีกอันไหมดิ
พี่เว้นมีมีเสียงจาก
ครับ
backroom อ่ะมีเสียงจากคนใน backroom อ่ะบอกว่าเกมกากอ่ะ
อันนั้นไหนไหนฟังสิ
วาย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 ไปอีกแล้ววาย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 
แยก อะไรนะ
เหมือน
เหมือนเหมือนที่พี่นายพูดเลย
ถึงที่หมายแล้ว
Yes sir.
ไอ้ลิงมันยิงโคตรเปลืองกระสุนเลย ตัดกำลังพวกมัน เย้ เล่นเพลงหน่อยทำไมเลือดไม่เด้งเลยคนเล่นเพลงน้อยเกินไป เล่นเพลงไปเล่นเพลงไป น้องว่าคนต้องไปไล่ช่วยยิงเฮ้ยนั่นแหละการเงินกูการเงินกูจะคืบหน้าได้ก็ไอ้ใบนี่แหละ สามสามสามห้าห้าสามสามสามห้าห้า ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมล่ะสามสามสามห้า
โอ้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 
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้
เฮ้ยมันเข้าไปได้ยังไงอ่ะ มันมีคนบักเข้ามาได้ยังไงอ่ะมันเก็บไปหมดเลย
Fuck
อ๋อโอ้โหร้อยเลยเลยเลยหาอะไรอยู่อีกดิ มีปืนจักบอกให้พี่ไหมพี่ไม่เหลืออะไรเลยน้องเลยโอ้ไม่มีปืนเต็มเอามาจักกระบอกสิเอาไม่เอาเอาแก้วนี่ไปฉันเอาไอ้ปืนไอ้คาร์บอยก็ได้
ไม่เหลือเลย เอามาขาย
Yeah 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 ก็สุดเหลือบ้าง เหลือพี่บ้างน้อง จับจ่ายใช้สอยเตรียมตัวให้พร้อม
ได้สามสิบ
ดี
โอ้กูรออีกอะ ตามเท่าไหร่วะ
<laughs> มึงเลี้ยงสรุปมึงเลี้ยงตุ๊กแกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยง
ตัวเดิมเลยเว้ยกูเล่นกับมึงเลยเจอตลอดเลย น่ะ X
สัตว์เลี้ยงคู่บุญ
X D X D อย่างเงี้ย มึงตั้งชื่อกูไม่ใช่เหรอ ร้องเวลาเดียวร้องเวลาเดิมเวลาเดียวเว้ยหนักสุดมันจะมีเสียงนกตอนเช้าร้องแต่มันร้องตอนกลางคืนอ่ะเอ็กดิ
เออกูตั้งชื่อมึง
โว้ โว้
เฮ้ยไม่ตกใจว่ะไปทำไปไปได้ไงวะมาดิมึงต้องกระโดดวิ่งมาดิ เฮ้ย
เฮ้ยแล้วใครเล่นระเบิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออนี่มันเอาจริงไอ้เชี่ย
ไม่
โอ้ย
โอ๊ย ระเบิดไม่มีใครเก็บมันก็ระเบิดดิน้องโรตีอยู่ไหน
หนูหายไปใน ห้วงหนึ่งของจักรวาลแล้ว
ไอ้น้องมาร์คเหรอ
ใช่
ที่เกมกากไอ้ชิดแม่งที่เกมไม่มีคุณภาพเวลามึงผู้สร้างมึงมึงสร้างได้ทดลองการเล่นยังฮะไอ้ บักหลายรอบแล้ว
มีคนพูดความในใจแทนพวกกูแล้วล่ะไป ไหนๆน้องก็ดูแล้วน้องน้องนะอย่าพี่รีเกมให้วันนี้ไม่ต้องเล่นแม่งให้ชนะแล้วด่าเกมแม่งกันดีกว่าน้องไปออกเข้ามาเล่นกันดีกว่าหรือว่าเป็นที่รถวะหลังจากที่กูเปลี่ยนไอ้รถนรกนี่แม่งก็จะมีอาการบั๊กก็กูเปลี่ยนกลับและเปลี่ยนและเอาคันเดิมก็ได้แม่งไม่ใช่รถไฟเหล็กเล็กดี
ขอคันที่มันมีหลังคาหน่อยได้ไหม
ยังเนาะ คันไหนมันกูมีอยู่ร้อยหกสิบเองดีกูไม่เหลืออะไรแล้วเว้ยน้องพูดแทนใจคนทั้งโลกแล้วมันอาจจะนอกจากพี่ก็ได้เว้ย พี่ลองเปลี่ยนรถไฟแล้วมาดูมันจะบั๊กอยู่อีกเปล่าแต่แต่เป็นไปได้อย่าจับศพเพื่อนนะห้ามจับเลยเว้ย
จับศพมันก็ไม่เป็นไรนะแต่พอขึ้นรถไฟแค่นั้นแหละเฮีย
มันไม่รู้ว่ามันแล้วแต่บางทีอ่ะจับบางทีจับปั๊บก็ไปเลยเว้ยตัวแม่งแยกชิ้นส่วนแบบรถแมนแล้วก็หายไปเลยเว้ยซื้อซื้อถ่านเร็วต้องใช้ถ่าน อย่างน้อยมันก็ไม่กินเพื่อเชื้อเพลิงอะไรอย่างงี้เฮ้ยกูซื้อ pickaxe ด้วยดีป่ะวะ ใครมีเงินใครใครมีทองเยอะซื้อ pickaxe ให้หน่อยอย่าเพิ่งกดนะสับ เอาซื้อไปแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขวาขวา
<laughs> สันขวานสันขวานเลยสันขวานทะลุลงโลกไปเลยดิ
เฮ้ยกูดอกตังค์ให้มึงได้เว้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยใครขับรถไฟไปแล้ว
ใครอะ เย่เย่ thank you thank you มีคนตก มีคนตกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า Holy shit
เอา เอา
<laughs> เอ็กนี่กูยังไม่เห็นตัวเลยไอ้คนที่ไอ้คนที่สิบอยู่ไหนอยู่
เฮ้ยไม่ด่าทองตรงนั้นนะไม่ไปขุดอ่ะ
เอ๊ะเจริญแล้วมึงวันนี้คืนนี้กู ไม่ได้ไม่ได้วินแล้วเว้ย กูก้อนเดียวเอง
เออ
โอ้โหกูไม่เห็นเลยอยู่ไหนไม่รู้น่ะ
อ๋อนู่นโดนอยู่นู่นเห็นปะน่ะไอ้เหี้ยไกลเลย
กูไม่เห็นเลย
ขอบสายตาดูเลยเห็นป่ะ
มาแล้วดิ let's go เดี๋ยวกูดูหลังให้เด็กดิกูจะมองข้างหลังกูไม่มองข้างหน้ากูมองข้างหลังเลยเว้ยใครล่วงกูจะมองเลย
ก้อนหินตก
คงไม่ต้องเบรกเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องเบรกรับใช่ไหม มันไม่มีตีนลงเดินมาเราได้ใช่ไหมเกาะไปเอ้ย เอาเลยบุกมันเลย โอ้เล่นเพลงไปโอ้ยโอ้ยไม่ตายแล้วน้องเอ้ย
โอ้ ปีนเหลือเกิน
เฮ้ยนี่ตัวปืนเพื่อนเพื่อนพวกเราเลยไอ้ดีนั่นเพื่อนใช่แล้วเว้ยเพื่อนใช่แล้ววู้ he's done โอ้โห โอ้โห ยังไงมียาเนี่ยชุบเลยอ่ะจับอีกแล้วแหละจับอีกแล้วเนี่ยอย่าจับ อย่าจับ มึงถกบ็อกเซอร์มันขึ้นปิดคุมหัวมันดิ จับไม่ฟังอะไรเลยไอ้ลิงเนี่ย เดี๋ยวแม่งก็บักอีกเลย
มันไม่มี ครับดีครบใช่ไหม
หนึ่ง สอง
นู่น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 นั่นนั่น
อีกทีเห็นลิงมาอีกทีรีบนั่งเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้
เอ็กดีเอ็กดีเคกกระโหลกมาสักทีลิง
แบบกูแบบถ้าเป็นรีไฟแล้วกูเขกแบบกูเขกแบบเหี้ยเหี้ย
เอ อยิงพุนเลย
กูแบบกูแม่งเอาหัวมันปักดินเลยไอ้เหี้ย แม่งเอาหัวปักดินเลยเฮ้ยเหี้ยมาเพจกู แม่งไม่รอไล่สัตว์กูไปเลย
เอาโมเพนกูทำอะไรต้องใจเย็นอีกดี
แต่มันทำยังไงวะกูทำไม่เป็น
แต่มันทำยังไงกูทำไม่เป็น
<chuckles>
อะไรวะ
สัตว์ประจำชาติเชียงใหม่อะ
ไม่ได้เลี้ยงไอ้เหี้ย
มันอยู่ในห้องมึงเป็นเพื่อนมึงอะมั้ง
มันอยู่บนหลังคาเพดานกูว่า
มันมันมันจำหน้ามึงได้แล้วมั้งมันอยู่เป็นเพื่อนมึงเลยมันไม่แบบตอนคือมึงนอนมันแบบมันมาสะกิดมึงมันมาทักทายมึงบ้างเหรอ
โห
เหี้ยไปก็เขไม่ได้รถเออ
เอาไปกันลิงบ้าไอ้ดีถ้ามันมีโอกาสแบบทุกคนขึ้นมาหมดแล้วลิงมันตกรถอย่างเงี้ยมึงขับไปได้เลยนะกูจะแกล้งไม่เห็น
กูไปเลยเว้ยกูไปกูไม่รอเลยเว้ย
กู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 บอกมึงแค่นี้แหละไม่ไม่มีแรงงานไปกูกูแค่บอกว่ากูจะทำเป็นไม่เห็นไปแค่นั้นเลยไป
กูจะไปแบบไม่รอกูแบบกูเหยียบคันเร่งแบบพุ่งไปเลยเว้ย
เอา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 เดินไอ้
อ๋อ
เอาเอาเอา
ยังไม่เสร็จช้อปปิ้งนานเนาะไอ้นี่จอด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 เอาเอาถ่านเอาถ่านเอาถ่านมันมีมันมีมันมีถ่าน เราจะได้ไม่ต้องจอดบ่อยๆเว้ย จะได้ไม่ต้องเบรกแล้วเพราะกูเสียเวลามามากพอในชีวิตนี้เว้ย
อ๋อไม่ต้องเก็บหินมากก็ได้
ไม่รู้เพราะอะไรเว้ยล่วงกันจังเลยเว้ย
มันเป็นไปตาม
อ่านั่นนั่นนั่น
อะไรอยู่วะเฮ้ยระเบิดอยู่ไหนวะกูกูจะระเบิดเดี๋ยวกู
เฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร
ทำเลย
เอ้ยทำอะไรจบเกมไหมอ่ะ
น้องอยากจบอ่ะน้อง
โอ้ยอยากจบอ่ะ
โอเคโอเคฟังน้ำเสียงน้องให้แบบความสิ้นหวัง
โอ้
อยากจบเหลือเกินให้น้องจบเถอะ
<laughs>
ไอ้มังกี้เชี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้ลิง ไอ้เชี่ยลิง
มันต้องมีนักกงของลิง
น้อง ยี่บักได้เลย
<laughs>
มันจะจบได้ก็ต้องมันอยู่ที่พวกกูเว้ยจะหยุดจะหยุดมันมันต้องหยุดมันเว้ย เฮ้ยมึงไปหาเอ็กดิมึงเข้าไปมึงเข้าไปเอาอะไรทำไมกับกูน้องน้องนั่งรถแวะนั่ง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 แวะเขาเป็น
ไอ้เหี้ย
ได้พี่ได้พี่ได้พี่
ขึ้นไปนั่งแวะนั่งไปขึ้นไปแวะ
นั่งไว้
กูหยุดมันอย่างนี้แหละ
กูจะเอาไอ้เชี่ยลิงให้ได้สัส
ช่างหัวชนะไว้แค่มึงตายก็พอเลยอย่าเดี๋ยวอย่าพี่ไปเอาระเบิดอย่าพี่จะเอาศพมันไปแปะหน้ารถเลยแม่ค้างกันไปเลย
ยึด
<laughs>
น้องนั่งไว้อย่าให้มันจะขยับขยับรถพี่มีอะไรทำไมสักลูกวะ
อุ้ยลิงลิงมันตายลิงมันตายลิงมันตาย
น้อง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 อย่าไปชุบนะอย่าไปชุบบอก อย่าไปชุบอย่าไปชุบโอเคพี่ได้ระไม้เพิ่มแล้ว กูได้ระไม้กับไฟแล้ว
ตอนนี้ตุยกันหมดแล้ว
<laughs> อะไรอ่ะไม่อยู่แป๊บเดียวตุยหมดเลย
ตุยกันหมด
เจ๋งนะมึงคลิปนี้ <laughs> โอ้อะไรวะน่ะ ยังไงวะเนี่ยโอ้
เฮ้ยทำไมวิ่งไวกันวะ
โห มันมันไล่ตีศพที่มันเด้งเลือดอยู่ไม่ดีมันศพมันเลยล่อล่อซอมบี้ได้เลย อ้าวอ้าวแม่งกลายเป็นพวกกูเอาเว้ย
เอาแล้วป้ายอะ
กูต้องยิงมันทิ้งอะ
ไอ้ลิงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยขวามันอยู่ไหน
หายไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้วเว้ย
หลุดมิติไปแล้วมั้ง
โอ้ยกูจะตาย
มันมันหนีออกไปเลย
<laughs> แรม
ทั้งแค้นทั้งแค้นทั้งดีใจปะปนกูในใจกูตอนนี้เว้ย
เย่แล้วเวนเอาไง
เรียก หลบน้อง
ไป
น้อง เออ
ช่างแม่งก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
หลบน้องแม่งเข้าทะเล ลิงอยู่ไหนวะกูเช็คอีกรอบเลยดิกูเผื่อกูตาฝาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าโอ้ใช่ไหม เดี๋ยวกูส่งมันกลับสวนสัตว์เล็กดิ
โอ้โห
กูกูไม่รับเลี้ยงแล้วไม่ลิงวันนี้เป็นไรไม่รู้แม่งลิงมันดมอะไรมาไม่รู้กี่ชิ้นเนี่ย
เวนเวนน้องเขาติดบั๊กอะน้องเขาติดบั๊กเวนเวนมึงชุบมึงชุบไอ้ใต้รถไฟก่อนมึงชุบไอ้ใต้รถไฟก่อน
สี่ เอากูกูมันต้องพยายามม้วนเว้ย
อ่ะ ไปแล้ว
เฮ้ยกูเตะกูจะดันออกมานิดเดียวเอง สรุปสรุปไม่ใช่ไปที่รถไฟใช่ไหมเกมมันบั๊กจริงๆใช่ไหม
ไปไปเดอะวอยอะไรไอ้คนเนี่ย
หนึ่ง สามสี่ห้าหก หกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มึงอย่าบอกนะพวกกูตกคนไว้ที่นู่นอะ
กูกูกูไม่อยากคิดอย่างนั้นแล้วเองดิเว้ย น้องน้องไอ้ไอ้น้องที่ชอบเปิดไมค์คนหนึ่งเว้ยกูไปแตะเมื่อกี้เว้ยแตะนิดเดียวจริงๆเว้ยแค่แตะเว้ยไม่ไปเลยเว้ยอีกคนนึงไอ้ลิงมันทำหลุดไปเว้ยน้องพี่มีทางออก
อะไรอะพี่ โอ้
เอ็กดี this is the way out
เอาเถอะไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูเป็นคนปิดพิธีเองไอ้เหี้ย
เราจะไปด้วยกัน ลาก่อน
แก้เหอะกูขอร้องว่ากูจะไม่เล่นอีกแล้วเว้ย มันเกินไปแล้วเว้ยมันบ่อยๆมันไม่มึงอัปเดตทุกวันเลยเว้ยแต่มึงไม่แก้วะมันเป็นอะไรวะแต่นี้มันอัป patch
ไอ้
อัป patch รถไฟมามันเป็นเลยเว้ยแม่ง nerf content หลักแล้วแม่งมัน buff bug เกมเว้ยมัน buff bug มาเว้ย
นี่ติดกำแพงเหรอ
แม่งมีคนเอาเด็กกูมาติดกำแพงแม่งเป่ากีตาร์ให้กูฟังไอ้เหี้ยเป่าไอ้ดีดแบนโจให้กูฟังสรุปคือมันสแต็กได้นี่มึงสันนิษฐานมาไอ้เหี้ยแต่แบบแม่งเจอมาแบบ
มันเล่นได้เว้ยแต่แม่งเกิดจากอาการอาการบั๊กของเกมเว้ยมันเลยทำให้กูหมดอารมณ์ที่จะเล่นแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นกูจะ
ไปเลยไอ้เหี้ย
move on วันถัดไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน สวัสดี <laughs> สวัสดีน้อง
เฮ้ยพี่ดิ
พวกกูจำลองเป็นคนตายไปแล้วให้เด็กแล้วให้เด็กพาพวกกูไปถึงที่หมายไอ้เหี้ย
โอ้ย
พวกกู เอ เอฟ เค เว้ย
แล้วขากูแพลงด้วยมึงเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่งขาพลิกกลับด้าน
ปล่อยไปพี่ พี่
ห้อยห้อยเป็นแบบที่ห้อยรถเลยอะน้อง
โอ้ยไม่พี่
เอากูออกไปเหี้ย
ใจแตกตั้งแต่ไอ้ลิงแม่งโยนน้องกูกระเด็นขึ้นฟ้าบักไปอีกรอบเลย
ไอ้ลิงไอ้เวรเนี่ยเอากูออกไปทีเวรเอากูออกไปที
อะไรห้ามึงอยู่มึงออลติเนตเอฟซีเอสซีกดลิฟต์ไม่ได้กูไปแล้ว